สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนกระถางต้นไม้กันนะคะเพื่อนๆหาเรื่องเหนื่อยให้กับตัวเองแล้ว กว่าจะ <laughs> เข้าที่ได้ก็เล่นเราซะหอบเลยนะคะ รับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนเราจะเปลี่ยนกระถางต้นกวักมรกตกันนะคะ เนื่องจากเขาอยู่ในกระถางเก่าเนาะแล้วเราก็ย้ายเขาออกเพื่อจะ นำลงกระถางใหม่ค่ะเพื่อนส่วนประกอบก็จะมีดินนะคะ เป็นดินถุงซื้อมาแล้วก็มีขุยมีมะขุยมะพร้าวใช่ไหมเขาเรียกขุยมะพร้าวใช่ไหม สับ หยาบๆก็หยาบได้เท่านี้ค่ะ ละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้ ไม่ได้ทำเองนะคะมะพร้าวขุยมะพร้าวก็คุณพ่อบ้านทำให้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ไหว <laughs> เจ็บมือ ลองทำแล้ว ทำได้นิดเดียวไม่รอดค่ะ ก็ผสมกับดินค่ะ จริงๆต้องใช้ ขุยกับมะพร้าวเยอะๆหน่อยนะ ดินมันไม่ต้องใส่มากหรอก มันจะได้อุ้มน้ำแล้วเขาก็จะย่อยสลาย แล้วผสมกันดีแล้วเราก็จะใส่ในกระถางนะคะ เพื่อนใส่ในกระถางเพื่อลงต้นนี้ไปนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องนิดนึงค่ะ ก็หลังจากที่เราผสมดินกับ กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวแล้วเราก็จะตักใส่กระถางนะคะเพื่อนๆหาเรื่องเหนื่อยให้กับตัวเองค่ะ <laughs> หิวข้าวบอกเลย แต่ไม่มีคลิปส่งต้องมาทำก่อน ทำยังไงดีเอ่ย เราก็จะ ใส่ลงไปเลยนะคะสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเราก็นำต้นไม้ ใส่ลงไป ลองก้นกระถางก่อนครึ่งหนึ่ง กวักมรกตเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะเพื่อน ช่วยฟอกอากาศไม่ชอบแสงแดดมาก อยู่เหมาะกับอยู่ในร่ม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ในบ้าน หลังจากนั้นเราก็จะ เอาต้นเดิมของเขาหักเลยเพื่อนๆดูกว่าเราจะงัดออกมาจากกระถางของเขาได้อะ เละ เละหมดเลยค่ะทุกคนดูซิว่าเขาจะรอดไหม แต่เดี๋ยวเขาก็งอกออกมาใหม่เพราะว่ามันมีเง่าหรือมีหัวของเขาอยู่ค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะไม่รอดเอาออกไป มีสองอันนี้ไม่รอดค่ะเพื่อนๆเพราะว่าตอนที่ดึงออกอ่ะ มันไม่ไหวไง เนื่องจากว่ามือเล็กแขนเล็กไง แล้วกระถางเขาใหญ่อ่ะเราไม่ไหวไงแต่ก็มีความห้าวอยากจะทำไง ขอสักคลิปนึงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ จะได้ส่งงานแล้วเราก็จะไปรับประทานอาหารค่ะเพราะหิวข้าวมากเลยเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลย แต่ไม่มีคลิปส่งก็เลยต้องรีบวันนี้ทั้งวันยังไม่มีคลิปส่งเลยค่ะเพื่อน ฝากกดติดตามฝากรับชมคลิปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า ก็เราก็จะใส่ดินลงไปให้เต็ม ดินผสมกับ กาบมะพร้าวขุยมะพร้าว อันนี้บัง ก็ใส่ให้เต็มเลยค่ะเท่านี้จบก็คือมีดินที่เราซื้อมาเป็นดินถุงกับกาบมะพร้าวสับผสมกัน แล้วก็ รดน้ำใส่ปุ๋ยเท่านี้ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตามชมนะคะว่าเขาจะเจริญงอกงามยังไงก็ขอบอกเลยว่าเรา รุ่นที่ผ่านมาก็ปลูกมาแล้วแยกมาแล้วรอบนึงก็คือออกดอกเต็มทุกกระถาง เพราะว่ามีแม่เขาบอกว่าถ้าใครปลูกแล้วออกดอกแสดงว่าโชคดี เพราะว่าบางคนปลูกก็ไม่ออกค่ะแต่เราปลูกออกนะ โอเคนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรารดน้ำโอเคนะคะหลังจากที่เราย้ายแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะเพื่อน เดี๋ยวก็ รดน้ำเดี๋ยวก็ไปหาที่ที่วางนะคะส่วนดินที่เหลือเดี๋ยวเราจะนำกาบมะพร้าวมาผสมแล้วก็เปลี่ยนกระถาง เศรษฐีเรือนนอกค่ะเพราะว่าน่าจะสารอาหารเริ่มหมดแล้วแหละ เพราะว่าเรา ก็ย้ายมานานแล้วมีดอกด้วยนะคะเพื่อนเห็นไหม เราจะ นำดินใหม่ให้เขานะคะโอเคคลิปนี้ก็ขอลงเท่านี้นะคะเพื่อนขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ย้าย กระถางต้นกวักเงินไม่ใช่สิกวักมรกตค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะเพื่อนขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีนะคะ